สวัสดีวัยรุ่นคนทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับผมก็มาเล่นตัวที่มีชื่อว่า Yan ทันจิโร่กันนั่นเองนะครับวันนี้นะครับผมมาเล่นเป็นอ่าเซต damage ล้วนนั่นเองนะครับผมก็จะมีดาบโซลิเวอร์นะครับดาบถึกแล้วก็มุลาอะไรประมาณนี้นะฮะก็เป็นเซตต้นเกมนะฮะเอามาฟาร์มให้ไวนะครับแล้วก็รีบรีบเล่นต้นเกมเขาเรียกว่าเอามาแทนต้นเกมนะครับ late game ก็อาจจะไปออกของแท้งหรือไม่ก็ถ้าจบก่อนก็ได้ก่อนนะครับเพราะว่า meta นี้เป็น meta ที่เกมไวนะครับถ้าเรามีของ damage มีของอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถเล่นเกมไวได้นั่นเองนะครับผมอ่าประมาณนี้นะวันนี้ผมก็มาแบบ solo rank ด้วยนั่นเองนะครับก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะสำหรับ Yan ทันจิโร่นะครับช่วงนี้ผมก็ติดหยานบ่อยนะก็เล่นหยานหยานกับอ่านาคอสนะฮะสลับสลับกันนะฮะประมาณนี้นะฮะหยานนาคอสหยานนาคอสอยู่สองตัวบางทีโดนแย่งนาคอสบางทีโดนแย่งหยานอะไรเงี้ยบางทีแบบนาคอสเข้าไปหรืออะไรอย่างเงี้ย เออผมก็มาเล่นหยานนั่นเองนะครับผมก็จะสลับสลับอยู่สองตัวเนี่ยเออจะเล่นนาคอสตลอดก็ไม่ได้เนาะ <laughs> บางทีมันโดนแย่งโดนอะไรอย่างเงี้ย ก็มาเล่นหยานเล่นจนไม่เขียวอ่ะ <laughs> เล่นมันไม่เขียวแล้ว ตุนมากับพอยต์เปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปัง ถูกเหมือนแจกราคาแบบแบ่งกันเล่น คุ้มสุดๆ เติมเกม RoV แบบคุ้มๆ ในราคาถูก สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกเหมือนแจก มีแค่ที่นี่ที่เดียว เติมไวจัดเท่านั้น เติมเกมถูกสุดพร้อมตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็เกือบใกล้เม็ดฟ้าแล้วนะที่จริงนะครับผมแต่ถ้าตั้งใจเก็บเล่นมันบ่อยๆจริงก็อาจจะเม็ดฟ้าเม็ดม่วงได้ นะครับผมอันนี้ก็เปลี่ยนเป็นโซลิเวอร์เลยนะครับ ประมาณนี้นะฮะก็ ลองเอาไปเล่นดูได้นะครับแต่ว่าตัวจะบางนะครับถ้าเราเล่นสาย ดาบฟาร์มนะฮะตัวจะบางแต่ว่ามันจะทำเกมได้เยอะ เพราะว่ามันมี damage ไงอ่ามันมี damage มันสามารถเล่นต้นเกมได้ damage มันพอนะฮะ ก็ปกติคนเล่นหยานส่วนใหญ่จะไปเล่นเป็นแบบแนวแบบ ขวานฟาร์มรอเวลสิบสองแล้วไปเล่นเวลสิบสองนะฮะแต่ผมมองว่ากว่าจะไปถึงเวลสิบสองตอนนั้นเกมก็น่าจะโดนคุม map ไปหมดแล้วนะฮะ <laughs> เรามาเล่นสาย damage แล้วก็คุม map เองดีกว่านะฮะเราเล่นบุกการบุกที่ดีคือการตั้งรับที่ดีเหมือนกันนะฮะประมาณนี้นะครับผม อืมมันก็ประมาณนี้ ก็ลองเอาไปเล่นดูได้นะครับส่วน rune ที่เอามานะผมก็จะเป็น rune cri นะฮะส่วนใครอยากเล่นเป็น rune เจาะเกราะก็เล่นได้เหมือนกันนะครับหรืออยากเล่นเป็น rune cri สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็น rampage ก็เล่นได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมโดยส่วนตัวผมไม่ได้ rune cri อ่าไม่ได้เอา rune cri แบบว่ามี damage cri แรงมาเพราะว่า ผมรู้สึกว่าเราไม่ได้ออกดาบ cri นะฮะเออเราไม่ได้ออกดาบ cri ก็เลยคิดว่า ไม่ต้องเอาความแรง cri มาก็ได้เอาเปอร์เซ็นต์ cri เยอะๆดีกว่านะฮะประมาณนี้แล้วก็เล่นสาย damage ให้มันติด cri ไปถ้ามันไม่ติดก็ไม่เป็นไรนะฮะประมาณนี้เนาะ หรืออยากแบบเอ้ยตัวมันไม่ค่อยติด cri ไม่ค่อยติดอะไรก็ไปเล่นสายพวกสายเจาะเกราะได้มาฟาร์มมามา boost ต้นเกมอะไรประมาณนี้ ได้เหมือนกันนะครับมาเล่นได้เหมือนกันนะฮะ ประมาณนี้เนาะ โอเคตอนนี้มาจ้าเป็นมาจ้า offlane ด้วย มาดูกันนะครับว่าจะเดินเกมยังไงไปลุยกันเลย เฮ้ยอุ้ยอุ้ยแลฟิกไถตายเนี่ย ตายไหม อ่าตาย นี่รอคิล่าเล่น อ๋อโดนแล้วเนี่ย ปึ๊บ ทุบ โอเคเอ้ยโอ้โหไม่ได้ได้แค่นี้เห็นไหม <laughs> ต้นเกมหยามก็ได้แค่นี้จริงๆอะเนาะ ปึ๊บ วิโหยเพื่อนโดนนะเนี่ย นี่เราโดนปะเนี่ย โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ปึ๊บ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 แต่ผมมองว่ายังไงหยาน skin ทันจิโร่ก็สวยกว่าอยู่ดี <laughs> เออ หยานจริงๆตัวมันเล่นสนุกนะครับถ้าเกิดว่าตัวมันไม่ต้องรอเวลสิบสองอ่ะ โอ้ยแต่ถ้าเวลสิบสองเมื่อไหร่ก็คือสนุกเลยโอ้ยอย่างนี้ผมโดนนะเนี่ย เอออย่างนี้ก็โดนนะดิหมด skill แล้วโอเคมาใหม่นะฮะตายต้นเกมนะฮะ วิโอ้โหคือ หน้าลูอี้น่าจะเรียกตอนที่เราเกิดเนาะเฮ้ย หลบแบบเท่ๆเฟี้ยวๆก็อย่างที่บอกนะฮะอย่างต้นเกมยังทำอะไรได้ไม่มากนะฮะ เฮ้ยโอ้โหมาจ้า กด ulti กด ulti หลบไอ้นี่ เขาเรียกอะไรกด ulti หลบอ่า ไฮยาเตะ <laughs> เออ ulti หลบไฮยาเตะเฉย ตัวอย่างโกงเฮ้ยได้เนี่ยอ่าเรียบร้อยเพื่อนเราเล่นต้นเกมให้อย่างนี้เราฟาร์มมันเลยดิ เห็นไหมตัวค่อนข้างค่อนข้างฟาร์มช้านะครับถ้าแบบถ้าเกิดเราไปเล่นแบบ พวกสายขวานสายอะไรนี่ขนาดเล่นสาย damage นะ มันฟาร์มช้าเลยนะฮะ ผมก็พยายามฟาร์มให้ไวนะฮะไวสุดได้แค่นี้แหละเออประมาณนี้แหละ ไวสุดผมได้แค่นี้จริงๆโอเคค่อยๆฟาร์มไปก็ได้ฮะน่าจะยังได้อยู่ เฮ้ยเพื่อนเรียกไปดิรอเลย รอรอเผื่อมีคนมาค่อยใช้ skill โอ้ ไม่มีใครมาเลยพอพอฝั่งศัตรูมันเห็นเราเปิด ulti มันก็ไม่อยากเล่นกับเราอะนะ <laughs> ก็เป็นธรรมดานะครับ ผมก็มองว่ามันเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งนะพอเราเปิด ulti ปุ๊บศัตรูมันรู้เลยว่าเราจะเล่น มันก็เลยจะถอยหนีนะฮะ เออพอ ulti เราหมดปุ๊บมันค่อยเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเออ นี่อย่างมันก็เป็นดาบสองคมเหมือนกันแต่เปิด ulti แล้วถ้าได้เล่นคือเก่งเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าเปิด ulti แล้วไม่ได้เล่นก็จะเหมือนเปิด ulti ทิ้ง cooldown ก็ประมาณ ถ้าเวลเต็มก็ประมาณสามสิบวิหรือยี่สิบวิกว่าๆก็นานอยู่นะสำหรับ fight หนึ่งแต่ถ้าเป็น late game cooldown สี่สิบแล้วก็น่าจะ ไม่ค่อยนานเท่าไหร่
ศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เฮ้ย ติ๊กไม่ไปติ๊กไม่ไป เห็นไหมผมก็ฟาร์มไวนะเนี่ยฟาร์มไวเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวมารับโอ้โหอย่างนี้โดน ก็สามารถเดินเล่นได้เลยเนี่ยผมฟาร์มเสร็จแล้วผมก็เดินเล่นได้เลยเนี่ยก็ creep เกิดมาใหม่ละ ก็ฟาร์มใหม่ไม่มีอะไรให้เล่น ฟาร์มไวนะครับผมถ้าเล่นสาย damage นะ ชึบชึบ ติดคีตลอดเลยนะท่านผู้ชมจะเห็นว่าผมติดคีค่อนข้างบ่อยนะเพราะว่าผมเอา rune cri สิบหกมานะ ที่ผมเอา rune cri สิบหกมานะครับเพราะว่าเวลาแบบบางทีเราแบบ ทุบหรือว่าใช้ skill stack ฟ้า มันก็สามารถติดคีได้นะครับผมถ้ามันติดคีก็อาจจะ burst ได้ค่อนข้างแรงเลยนะ ประมาณนี้เนาะเนี่ยหรือไม่ก็ตอนกระโดดใส่ศัตรูเนี่ยก็อาจจะแบบว่า burst ได้เลย นี้ผมตีกลางนะ แต่ว่าลูอี้เรียกไว้ให้แล้วแต่ผมตีกลางก่อน ตีกลางตีกลาง อ่าอย่างนี้ได้กลางได้กลาง แต่ว่าเราเสียล่างไม่เป็นไรนะฮะ แล้วก็ trade trade มานะ trade มาได้เพราะว่า บนเสียสองเนาะอืมบนเสียสองโอเคต่อไปออกมุลาเอ้ยคีร่าอย่างนี้โดนมาเนี่ย นี้โดนนะถ้ามันเล่นต่อมันโดนนะอ้าว ถ้ามันเล่นต่อโดนนะ ปั๊บ นี่ไงเล่นต่อโดน <laughs> ผมเล่นข้างกำแพงเลยคุณคุณหลบ ซี ซี ได้แต่ว่าคุณหลบ damage ไม่ได้นะ ถ้าไม่ใช่สาย damage เมื่อกี้มันอาจจะไม่ตายก็ได้นะคีร่า โอเคกลับบ้านพอดี นี่ผมเล่นสาย damage ต้นเกมมันก็จะแรงๆหน่อย มันอาจจะลำได้พอสมควรอยู่ แต่ว่าพอ late game แล้วเราจะเริ่ม บางเริ่มเล่นยากเริ่มเข้า fight ยากนะเพราะว่าเราบางไงอาจจะเปลี่ยนขวานสลับตอนนั้นก็ได้นะฮะ อืมผมมองว่าถ้าสลับตอนนั้นอาจจะ work นะ อย่าง meta นี้เล่นสายดาบไปก่อนแล้วก็ late game ค่อยเปลี่ยนเป็นขวานอะไรอย่างเงี้ย ผมว่ายังไหวอยู่นะฮะ เออต้นเกมเรามา boost damage เราเอามาฟาร์มเราทำให้เราแบบฟาร์มไวทำให้เราฟาร์มไวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ย ปึ๊บปับ โอ้โหเกือบไม่รอด อือ คือมันประมาท damage เรานะมันประมาท damage เรา เฮ้ยเพื่อนวางวงให้วะ โอเค มาใหม่ได้เติมเลือดเติมเลือด ถ้าจะเตะประมาท damage เราก็เลยโดนดิอย่างงี้โดน คือตอนนี้ ตัวเราค่อนข้างจะ solo queue ได้หลายตัวนะพวกตัวบางๆอะไรอย่างเงี้ย คีลงคีล่าอย่างเงี้ยผมว่าสู้ไหวแล้วนะถ้ามันเหยียบเราไม่โดนถ้าเราใช้ skill สองหลบดีๆตอนคีล่าเหยียบอะแล้วมันเหยียบเราไม่โดนเราสวนได้เลยเนี่ยถึงจะยังไม่เวลสิบสองก็ตามนะ เนี่ยแล้วผมจะเวลสิบสองเนี่ยก่อนแปดนาทีด้วยไวมากถ้าเวลสิบสองได้ก่อนแปดนาทีนี่คือถือว่า เวลไวนะ นี่ผมเล่นเลยเปิด ulti ยัดเลย อืมติดคีด้วย burst ไวนะ รอทุบ ปึ๊บปึ๊บ โอ้เนี่ยเห็นไหมพอเรามี ulti ปุ๊บมันหนีหมดเลย <laughs> เราเดินมามันหนีหมดเลย ถ้าเมื่อกี้ไม่ติดกำแพงนะถ้าไม่ถ้ามันไม่แบบโดดหากำแพงนะผมแบบปุ๊บปุ๊บไหลต่อ นี่นะครับหยานไม่สิบสองมันจะพลังละตอนนี้มันก็จะ ไฟโหดแล้วตอนนี้หยานผม เนี่ย ulti จะมาอีกแล้วนะครับผมอีกเจ็ดวิเดี๋ยว ulti รีมาเล่นต่อได้ เพราะว่า cooldown แล้วก็ประมาณสามสิบสี่สิบแล้วมีว่าฟ้าด้วย มี cooldown จากโซลิเวอร์แล้วก็มูลาแล้วก็ดับดับถึกดับถึกยังน่าจะยังไม่มา ดับถึกยังไม่มาผมมีอาร์มก่อน ก็เราเล่นสาย damage แล้วเนาะแล้วก็ประมาณนี้เลย แรงๆไปเลยเบิร์ดเบิร์ด นี่โอมิอาร์มาละ
Dark Slayer ออกมาแล้ว
damage ล้วนจริงๆนะฮะ ใครอยากเล่นดาบถึกก่อนก็ได้นะฮะดาบถึกก็จะกัน damage ได้ค่อนข้างดี slow ด้วยแล้วก็มี damage ด้วยแล้วก็ถึกด้วยในจังหวะที่เรากด เป็น item ที่ trade ดีมากนะอันนี้ได้เล่นนะเนี่ย หลบโอ้โหหลบไม่ทัน โอ้โห ปึ๊บปั๊บ โอเคเฮ้ยเฮ้ย นี่ไง Purify ก็ล้างไม่รอดเมื่อกี้ผม ผมทุบไปเท่าไหร่เฮ้ย อือหือโดนลำไปไปสิบสอง ระเบิดระเบิดดิ ไม่ต้องลำเยอะครับผม damage แรงๆ damage เบิ่มๆผมแทบไม่ได้ใช้ ulti กระแทกเลยนะเพราะว่าลำปกติก็ตายห่าแล้วไม่ต้องกระแทกให้เสียจังหวะ แค่ลำปกติก็จะตายแล้วบอกเลยระดับถึกมา ยิงถ้าเกิดแบบอยากได้ damage ล้วนก็ออกดาบแดงก็ได้แต่ว่าดาบแดงแพงไง นี่หลบ damage หลบ damage หลบ damage ไปหลบ damage ไปโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ คือมันก็ไม่เชิงว่าหลบ damage หรอกมันลด damage ที่ได้รับจากป้อมลงนิดหน่อย ตอนเราสไลด์ พยายามหลบ หลบได้ก็หลบไปฮะจะได้ไม่เสียเลือดนะ เพื่อความพลิ้ว ดันบนไปครับผมแยกบนเลย ผมรอทำบนต่อโอ้โหอย่างนี้ล่างโดนนะเนี่ย โอ้โหแล้วผมจะได้ไหมเนี่ยป้อม เฮ้ยได้ไหมเนี่ย โอเค หวาดเสียวนะ <laughs> ไปต่อไปเคียวเลย ที่ผมยังไม่ออกเกิดเพราะว่า ถ้าเกิดเราลำลำอยู่แล้วเราตายอย่างเงี้ยแล้วเรา เกิดขึ้นมาเนี่ย ulti มันจะหมดนะฮะเพราะฉะนั้นเราเป็นเคียวน่าจะ work กว่าถ้าเราเล่นสาย damage เฮ้ย นี่ผมตายเนี่ย นี่ไงเล่นเลย เฮ้ย flicker งี้ผมตายจริง โอ้โหไม่ต้องขยับ <laughs> เฮ้ยเกลียดเบลดัมว่ะเอ้ย และเราให้ โอ้โหและเราให้สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่ถือว่าแลกมาได้เบลดัมมันกระกระแทกเยอะเกินอ่ะอาจจะต้องใช้รองเท้ากันซีซีว่ะ <laughs> เอออย่างตัวแพ้ตัวซีซีแล้วนะฮะไอ้พวกตัวที่มีซีซีเยอะเมื่อกี้ไม่ค่อยได้ลำเลยเมื่อกี้หนึ่งสี่ด้วยไม่โหดไม่โหดไม่โหดโอเคไปเอ้ย เรียกงี้ เปิดตีรอแล้วว้าไป แล้วก็แทก เฮ้ยโอ้โหผิดทาง โอ้โห ผมเดินลงหลุมพอดี <laughs> บ้าเอ้ย แล้วผมเดินลงหลุมพอดีเอ้ยมาจ้าไล่โอ้ผมไม่ได้ลำเลยอย่างงี้เสียเสียเสียเปล่าจัด โอ้โห ก็จะเซ็งพี่แรดปิดว่ะ ผมไล่เลย ไม่ได้ละ
ฮายาเตะ
ไม่ได้ก็ไม่เอาไม่ได้ก็ไม่เอา ไปไหนวะไม่มีเนาะ น่าจะกลับไปละ มันอยู่นั่นมันอยู่นั่นมันอยู่นั่นแรดแรดแรดเล่นนี้เล่นนี้ แลกไปเลยไม่แลกวะเพื่อนไม่แลกวะ โอ้เสียดายว่ะไปโดดลงหลุมมันพอดีเลย <laughs> โคตรแย่ลักเคลียวนะลักเคลียว คือถ้าเราเล่นสาย damage เราจะเปิดก่อนไม่ได้นะเอาชิบหายแล้วอย่างงี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาอย่างงี้โดนนะ โอ้โหไม่รอดว่ะไม่ เรารับ damage คนเดียวดิ เห็นไหมตัวมันค่อนข้างที่จะบางนะแต่ว่าเพื่อนได้มาสองว่ะตายไหมเนี่ย อือหือจะถึงบ้านอยู่แล้วแต่ตายว่ะเฮ้ยแหลดเอาให้ โอ้โหไม่ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราโดนฝังบ่อยเกินนะโดนฝังโดนซีซีโดนเปิดอะเราโดนเปิดเยอะเกินเราต้องแบบรอจังหวะดีๆแล้วไม่งั้นเราก็โดนกระทำอยู่งี้เอาไปเอามาอย่าเล่นยากเฉยนะ <laughs> เพราะมีเบลดัม แม่งฝังอยู่นั่นแหละเออไม่ได้เล่นเลย
Holy Dragon has been defeated.
นี่บนโดนไหมไม่โดนเนาะ ทำล่างก่อนทำเวฟทำเวฟมาเคียวเรามาแล้วเราลำยื้อได้แล้ว ขอแค่แบบบอลดัมฝังแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราเล่นได้เลย มาเดี๋ยวผมเซตแข็งเซตเกิดเซตอะไรไว้ กดดาวถึกสับเกิดสับอะไร ถ้าตังพอนะแต่ดูเหมือนตังน่าจะไม่พอ ไม่อยากเปิดบอลดัมเลย เฮ้ย อ่ามันใส่สุดอย่างนี้มันตายนะ เฮ้ยติดเคียว ติดเคียวอะไรเฮ้ยตัวไหลเอ้า โอ้โหตัวไหล โอเค เพื่อนได้ไหมอย่างนี้โอ้ยรอดอยู่โอ้ยหูลำไปโอ้โหไม่รอด แต่ผมชอบเดินปิดติดกำแพงแล้วงง เอา ไม่เลี้ยวฟ้าด้วย เราจะทำยังไงดี ตอนนี้ก็คูลดาวสี่สิบนะ โอ้โหโหเจ็บปะเนี่ย มันไม่แดดเลยว่ะถ้ามันแดดเราเปิดอันติสวนได้นะ โอ้โหมันไม่ล็อกให้ด้วย ถ้าจะเตะมันเล่นระยะ คือแปลกเนาะแบบเวลาแบบผมจะล็อกคีปแต่พอคนเดินมามันหัวไปหาคน ทั้งที่ผมก็ปิดแล้วนะปิดหัวสารแล้วนะเนี่ย ผมเล่นเลยได้ปะ เฮ้ยมันอันนี้แล้ว ผมเล่นเลย เรียบร้อย ทุบไม่โดนเหรอ เลี้ยงแตะมีใครมาไหม โอ้ยคีสี่พันโอ้ยอย่างนี้ได้ dark เนี่ย
An ally has been defeated.
อย่างนี้ได้ dark นะอย่างนี้ได้ dark นะ จบแล้วฮะเราได้ dark เราชิลละ ตึงเฉยเลยเกมเล่นยากเอ้าอ้าวเรียบร้อยโดนอย่างนี้เฮ้ยติดเคียว เกือบไม่รอด ลุยมีบ่อมีอะไรไหม มีบ่อมีอะไรเรียกไหม
An ally has been defeated.
อ้าวเขาวางบ่อให้ผมไม่เห็น ลุยน่าจะมีเรียกนะ
กำลังรอเกิด
เดี๋ยวสับเกิดสับแข็งใครที่กำลังหา ไอ ดี RoV ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด ที่มี ไอ ดี ให้เลือกเยอะ skin rare มีเพียบ การันตีผู้ติดตาม สองแสน คน ชื่อเพจอยู่ใต้คลิป เหมือนจะได้เล่นนะอย่างนี้ เฮ้ยไม่มา เฮ้ยมันเล่นกันแล้ว
An ally has been defeated.
แล้วผมเล่นเลยมับมับ พันเจ็ด ลำไปเอ้าไม่ได้คิว เพื่อนปิดไป พอเราเปิดอันติมันไม่เข้ามาใกล้เลยไม่ได้ลำเลย <laughs> ไม่ลำเลย ตีบ้านเลยแล้วกันจบๆง่ายๆ ฮึบ ฮึบเออ แค่นี้แหละพอ นี่นะครับสาย damage ก็จะมีข้อเสียอยู่ว่าถ้าเกิดเราโดนเปิดเราโดนอะไรเราจะรับ damage ได้ไม่เยอะนะแต่สายถึกเล่นสายถึกก็เป็นเหมือนกันนะฮะถ้าโดนเปิดอย่างนี้ก็ตายเหมือนกันนะฮะ <laughs> ประมาณนี้นะครับผมอ่าประมาณนี้นี่กลับมาคอนหนึ่งดาวนะฮะโอเคนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเดี๋ยวเจอใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye